สิงห์บุรี เป็นจังหวัดที่มีวิสาหกิจชุมชนหลากหลาย โดยเฉพาะด้านอาหาร หนึ่งในความโดดเด่นนั้นคือปลาช่อนแม่ลา ปลาที่มีชื่อเสียงมาช้านาน เพราะเนื้อปลามีรสชาตินุ่มเหนียว อร่อย อย่างมีเอกลักษณ์ ผลิตภัณฑ์อาหารจากปลาช่อนแม่ลาจึงเป็นของฝากที่ภูมิใจสำหรับผู้ให้ และดีใจสำหรับผู้รับเป็นอย่างยิ่ง ที่นี่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มถนอมอาหารปลาช่อนแม่ลาบ้านตราชู หนึ่งในกลุ่มอาชีพที่กอรมนจังหวัดได้เข้ามาสนับสนุนดูแลเรื่องการประชาสัมพันธ์และการแก้ปัญหาปัจจัยทางการผลิต
พ่อแม่พี่น้องในตระกูลเนี่ยเป็นคนรับซื้อปลา ในแหล่งธรรมชาติ สมัยก่อนใช้เป็นมอเตอร์ไซค์ระหว่างเดินทางเนี่ยปลามันมันทับกัน ไอ้ปลาที่มันแข็งแรงอ่ะมันก็จะไปขายได้ราคา ส่วนไอ้ปลาที่เกือบตายเขาเรียกว่าปลาชาตกราคาไม่ค่อยได้กำไร ทีนี้เตี่ยก็เลยริเริ่มให้ทำปลาเค็ม สมัยนั้นมีรองผู้ว่าท่านหนึ่งท่านมากินปลาเราท่านก็บอกว่า ปลาเนี่ยไม่ได้นะ มันควรจะปรับสูตร
ว่ากันว่าปลาแม่ลาคือปลาช่อนที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย เนื่องจากสายน้ำนำพาแร่ธาตุต่างๆมาทับถมที่ลำน้ำแม่ลา กลุ่มถนอมอาหารจากแม่ลาบ้านตราชู จึงนำเอามาทำปลาแห้ง ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนสมัยเก่า และได้พัฒนาเป็นปลาแดดเดียวที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสิงห์บุรี จนเป็นที่รู้จักของนักกินนักเที่ยวทั่วๆไป แต่การทำปลาช่อนแดดเดียวนั้นมีข้อจำกัดในเรื่องการแช่เย็นหรือแช่แข็ง ทางกลุ่มจึงคิดทำปลาช่อนแดดเดียวพร้อมรับประทาน สามารถฉีกซองนำมารับประทานได้เลย โดยมีอายุการเก็บเป็นเวลา หกถึงสิบสอง เดือน โดยไม่ต้องแช่เย็น ซึ่งเหมาะสมกับยุคสมัยในปัจจุบัน
ปลาช่อนแม่ลานะครับเป็นปลาช่อนที่เป็นปลาที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเป็นปลาที่มีเกล็ด นิ่มนะครับมีไขมันแทรกตามเนื้อทำให้มีรสชาติอาหารของเนื้อปลาเนี่ยอร่อยกว่าที่อื่น แล้วก็วิสาหกิจชุมชนบ้านตาชูก็ได้ทำผลิตภัณฑ์ในเรื่องของปลาช่อนแม่ลานะครับเมื่อเราเห็นดังนั้นแล้วเราก็เข้ามาส่งเสริมนะครับร่วมกับพาณิชย์จังหวัดนะครับประกอบกับ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งนะครับได้ร่วมทำ เอ็ม โอ ยู บันทึกความเข้าความเข้าใจ
ช่วงนี้ผลิตภัณฑ์หลักเราก็คือปลาช่อน ปลาช่อนแม่ลาเราเนี่ยเราจะมีแบบทอดและแดดเดียวแพ็คสูญญากาศเรียบร้อยไปขายที่ไหนก็ไม่มีใครมาเทียบเราได้
ปัจจุบันกลุ่มถนอมอาหารปลาช่อนแม่ลาบ้านตราชู สามารถผลิตปลาช่อนแดดเดียวได้เดือนละ สอง ตัน สร้างรายได้หลักแสนต่อเดือน และในตอนนี้ทางกลุ่มได้งบประมาณมาเพื่อสร้างโรงเรือน ทำให้ต่อไปจะสามารถผลิตปลาช่อนแม่ลาแดดเดียวเพิ่มเป็นอีกเท่าตัว อีกทั้งยังสามารถผลิตสินค้าให้มีรสชาติตามที่ลูกค้าต้องการ เค็มมาก เค็มน้อย ด้วยทางกลุ่มมีสูตรเฉพาะที่แน่นอน และมีการตรวจสอบคุณภาพตลอดเวลา
การที่กอรมนเข้าไป ส่งเสริมสนับสนุนมันทำให้ ผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนนั้นๆกระจายสินค้าเพิ่ม การตลาดมากขึ้นทำให้สินค้าส่งออกได้มากขึ้นมันก็จะส่งผลให้วิสาหกิจชุมชนนั้นเกิดความเข้มแข็ง
รางวัลน่ะที่ล่าสุดเลยที่รับมาเมื่อวานหมาดๆเลยอ่ะ เอ่ออย.อวอร์ดระดับประเทศรับที่เมืองทองสถานประกอบการดีเด่นภูมิใจสิในสิงห์บุรีในภาคกลางเราเป็นหนึ่งเดียวอ่ะ
เขาทำแล้วมันมันต่อได้ดีมากอ่ะมันเป็นความ ภูมิใจมากมันเป็นมรดกของพ่อแม่ที่ทำมา
การพัฒนาชุมชนเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะกำหนดทิศทาง และเสริมสร้างความแข็งแกร่งต่อภูมิปัญญาท้องถิ่น กลายเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ และสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นำไปสู่แนวทางพัฒนาการพึ่งตนเองต่อไป กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช Call Center หนึ่งสามเจ็ดสี่ สายด่วนแจ้งเหตุความมั่นคง